เชื่อว่าใครไปดูหนังเรื่องนี้มาเนี่ยก็อยากจะกลับมาเล่นกับหมาของตัวเองนะฮะ แล้วก็จะรักหมามากขึ้นนะฮะข้าวผัดมานี่ ผัดผัด นี่นี่เจ้าผัดข้าวผัดจอมซนที่บ้านผมเองครับ โคตรซนเลยนะฮะ ผัดมานี่มา แหมมาแล้วมาแล้วอ้อยอย่ากัดกูอีก
You're gonna stop looking for her.
There are some bonds no distance can break.
Can't be.
A Dog's Way Home.
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาวคอหนังทุกคนนะครับ และนี่คือการรีวิวหนังเรื่อง A Dog's Way Home เพื่อนรักผจญภัย สี่ร้อย ไมล์เป็นหนังหมาเรื่องใหม่ในตระกูล A Dog's นะครับผมต่อจาก A Dog's Purpose ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยดูหนังหมาเรื่องนั้นกันไปแล้วนะฮะ และเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ได้รับการเข้าฉายในบ้านเราปีนี้นะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมชื่อมันคล้ายๆกันนะฮะ A Dog's Way Home เนี่ย เป็นการหยิบจับบทหนังสือนิยาย คนเขียนเรื่องเดียวกันกับ A Dog's Purpose นั่นแหละฮะ มาทำเป็นหนังภาพยนตร์ฮะ ก็คือ ดับเบิลยู Bruce Cameron นะครับ เป็นคนเขียนเรื่องเดียวกันฮะ แล้วก็ ต่อจากนี้นะฮะ ก็จะมีหนังภาคต่อของ A Dog's Purpose ภาคที่สองด้วยนะ ชื่อว่า A Dog's Journey ฉายในเดือนกรกฎาคมครับผม โอ้โห จักรวาลหนังหมาของนักเขียนคนนี้นี่กำลังบูมเลยนะครับเนี่ย แต่เรื่องนี้จะไม่เกี่ยวกับ A Dog's Purpose นะ จะเป็นเรื่องใหม่ฮะ เข้าใจที่พูดเปล่าวะ <laughs> ทาสหมามีฟินนะ พูดง่ายๆปีนี้ โดยหนังเรื่องนี้นะครับ จะได้ผู้กำกับอย่างชาวมาร์ตินสมิธ ผู้ซึ่งเคยกำกับหนังโรมาอย่าง Dolphin Tale มาแล้วฮะ แต่ไม่เคยดูแฮะ เออ แล้วกูจะพูดทำไมวะ <laughs> ก็ไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่นะสำหรับชื่อผู้กำกับ จะบอกว่าแบบนั้นแหละ ก็นั่นแหละครับ มาที่เรื่องย่อเลยแล้วกันนะครับ หนังเรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวการผจญภัยสุดตื่นเต้นพ่วงด้วยความอบอุ่นหัวใจของเบลล่า สุนัขที่หาทางกลับบ้านเป็นระยะทางไกลถึง สี่ร้อย ไมล์ครับผม หลังจากที่เธอต้องแยกจากลูคัสเจ้าของที่เธอรัก ซึ่งเป็นนักศึกษาแพทย์ไฟแรง และอาสาสมัครโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนั่นเองครับ เบลล่าได้สร้างความประทับใจกับผู้คนมากมายระหว่างเดินทางเพื่อกลับไปหาลูคัสการผจญภัยเกินคาดเดา เบลล่าจะต้องพบกับอะไรบ้าง คุณต้องไปดูกันเองละครับกับ A Dog's Way Home เพื่อนรักผจญภัย สี่ร้อย ไมล์ฮะ อ่า ทีนี้มาถึงความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่รับชมครับผม อุ้ยงุยงุยงุยรู้สึกอบอุ่นหัวใจอีกแล้วฮะ สำหรับหนังเรื่องนี้นะฮะ ก็ แพ้หนังน้องหมาจริงๆอ่ะ ดูหนังหมาทีไรรู้สึกว่าหมาเขาน่ารักอะฮะ ก็อยากจะบอกว่านี่เป็นหนังหมาอีกเรื่องที่ดูแล้วรู้สึกประทับใจนะ ยิ่งใครที่แบบว่าเป็นทาสหมาหรือชอบหมารักหมาอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วก็คงจะเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวของเจ้าหมาเบลล่าได้อีกเรื่องนึงแหละครับ ต่อจาก A Dog Purpose นะฮะ ไม่เสียดายตังค์แน่นอนทีนี้ขอพูดถึงองค์ประกอบโดยรวมหลายๆอย่างในหนังกันต่อแล้วกันนะครับสำหรับข้อดีนะอย่างแรกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเจ้า บรรดาสัตว์ต่างๆที่โผล่มาในเรื่องนี้แหละฮะที่ปรากฏตัวมาเนี่ยถ้าใครได้เห็นตัวอย่างมาก่อนเนี่ยจะได้รู้นะฮะว่าในเรื่องเนี่ยไม่ได้มีแต่หมานะมีสิงสาราสัตว์มากมายที่ปรากฏตัวเลยล่ะคือต้องบอกว่าเจ้าหมาเบลล่าเนี่ยได้พบกับมิตรภาพ เพื่อนซีต่างสายพันธุ์หลายแบบนะฮะมิตรภาพหลากหลายก็เท่าที่ดูเนี่ยสมจริงนะมีทั้งสัตว์จริงๆนี่แหละที่แสดงนะฮะแล้วก็มีทั้งน่าจะมี ซี จี ด้วยอันนี้ผมไม่ได้ spoil นะในตัวอย่างจะเห็นเสือหรือว่าหมาป่าอะไรเงี้ยน่าจะใช้ ซี จี ร่วมด้วยนะไม่น่าจะใช้หมาจริงๆทั้งหมดก็แนบเนียนเลยแหละถือว่าเป็นหนังที่แบบว่าไม่ได้ถือว่าเป็นหนังฟอร์มใหญ่แต่ ซี จี เนี่ยระดับแบบว่าโอ้โหดูแล้วเพลินตาเนียนไปกับเรื่องได้เลยนี่ผมไม่ได้ดูมาก่อนว่าเขาใช้ ซี จี หรือเปล่านะแต่น่าจะ ซี จี บ้างแหละฉากสู้กันหรืออะไรต่างๆนะครับ โอ้โหถือว่าเป็นหนังสัตว์ที่ลงทุนค่อนข้างเนียนนะฮะโดยเฉพาะไอ้เสือเนี่ย คงไม่ได้เอาเสือจริงๆมาแสดงหรอกนะ <laughs> ชอบครับแล้วสิ่งที่ทำให้ทาสหมาเนี่ยฟินสุดๆเนี่ยก็คงเป็นการแสดงของเจ้าเบลล่านี่แหละที่ในเรื่องเขาบอกว่าเป็นหมาพันธุ์พิทบูใช่ไหม มันไม่ได้เหมือนพันธุ์ดุร้ายอะไรแบบนั้นเลยนะฮะซึ่งเขาเนี่ยแสดงได้ดีมาก คือทุกๆอิริยาบถของเจ้าหมาตัวนี้นะฮะที่นางแสดงออกมาให้เราได้เห็นเนี่ยโอ้โหสีหน้าท่าทางของเจ้าหมาเนี่ยมันบ่งบอกถึงอารมณ์ในตอนตอนนั้นน่ะว่ามันคิดอะไรอยู่อะไรแบบเนี้ยเราแบบเพลิดเพลินไปกับ ความคิดของเจ้าหมานะฮะเป็นหนังที่โชว์ศักยภาพการแสดงของหมาตัวนี้ได้แบบ เต็มพิกัดอยู่เหมือนกันนะฮะหลายๆซีนเนี่ยเขาต้อง show off ตัวเพียงคนเดียวด้วยไม่ได้มีคนร่วมอะไรแบบนี้อ่ะโอ้โหเขาก็ทำได้ดีมากๆนะฮะคือถ้ามีรางวัลให้หมาเนี่ยกูว่าหมาตัวนี้น่าจะได้รางวัลออสการ์แหละสำหรับหมา <laughs> เก่งชิบเป๋งทำให้ระหว่างดูไปเนี่ยทั้งเพลินแล้วก็อุทานขึ้นมาในใจหรือว่าพูดออกมาเอ้ยหมามันเก่งกว่าน่ารักกว่าอะไรเงี้ยเป็นระยะระยะเลยนะฮะขำดีที่ นางคิดอะไรเนี่ยจะคิดเป็นเกมไปหมดนะครับสองครับผมจุดเด่นที่เสริมขึ้นมาอีกอย่างเลยเนี่ยที่ชอบ มาเนี่ยก็คงจะเป็นไอเดียที่เราได้เห็นตั้งแต่ A Dog's Purpose แล้วนะฮะที่แบบว่าหมาเนี่ยเวลามันจะทำอะไรเนี่ยจะมีการพากย์เสียงคนใส่เข้าไปเป็นความคิดของเจ้าหมานะฮะทำให้เราเนี่ยได้รับรู้ความรู้สึกว่าเจ้าหมาเบลล่าเนี่ยระหว่างผจญภัยเนี่ยมันมันนึกคิดอะไรมันกำลังอยากให้เรารู้อะไรในความคิดของมันนะฮะซึ่งตรงนี้ก็สามารถทำให้เราเนี่ยเพลิดเพลินไปกับเจ้าเบลล่าได้ตั้งแต่ต้นยันจบเลยถ้าหมามันพูดไม่ได้เนี่ยมึงเอ้ยมันก็อาจจะดูน่าเบื่อไงแต่ตรงนี้ใส่ทำให้หมาเนี่ยมันเหมือนมีความคิดเออตรงนี้เป็นจุดเด่นของจักรวาล A Dog ไปแล้วนะฮะถ้าสร้างได้หลายๆเรื่องนี้ก็คงจะดีเลยฮะส่วนในเรื่องบทนะฮะการดำเนินเรื่องนะฮะผมมองว่าถ้าใครเคยดู A Dog's Purpose มาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกแปลกใหม่อะไรแล้วนะสำหรับหนังเรื่องนี้นะเพราะว่าอารมณ์เรื่องหรือว่าการเดินเรื่องเนี่ยมันแทบจะคล้ายๆ A Dog's Purpose เลยคล้ายกันมากอ่ะมีเพียงดัดแปลงบทเล็กๆน้อยๆนะฮะที่มันทำให้ดูแบบเป็นหนังเรื่องใหม่ขึ้นมานะฮะก็คือเจ้าหมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดแบบหลายชาติเหมือนใน A Dog's Purpose มันต้องพลัดหลงกับเจ้าของนะฮะแล้วก็ต้องเดินทางสี่ร้อยไมล์เพื่อจะตามหาเจ้าของครับอันนี้คือบทที่เสริมเข้ามานะฮะที่มันดูแตกต่างมา ก็นั่นแหละครับทำให้เพลินๆนะกับการผจญภัยแล้วก็มีอุปสรรคอะไรต่างๆที่เบลล่าเขาจะต้องผจญภัยนะฮะแล้วครบรสด้วยนะบทอ่ะมีทั้งดราม่า comedy แอคชั่นโอ้โหเป็นหนังหมาที่ครบเครื่องเรื่องต้มยำเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้หวือหวานะฮะเพราะว่าในเรื่องข้อเสียนี่แหละผมจะพูดเลยว่าการดำเนินเรื่องเนี่ยค่อนข้างมีความน่าเบื่ออยู่เล็กๆตลอดอยู่เหมือนกันนะฮะด้วยหนังเนี่ยจะดำเนินเรื่องแบบว่าอารมณ์นิ่มๆเรื่อยๆไม่ออกหวือหวานะไม่ได้ออกแบบว่าฉากแบบพีคอะไรมากมายนะฮะเพราะว่ามันเป็นโลกแห่งความจริงนะฮะเรียวหน่อยนะฮะอาจจะมีบทที่แบบว่าเวอร์เวอร์เข้ามาบ้างนะเพราะต้องเจออะไรหลายอย่างแต่อารมณ์เหมือนแบบโชว์ซีนอารมณ์เยอะแล้วบทเนี่ยมันดูเส้นตรงไปนิดนะแล้วมันก็เลยค่อนข้างเดาค่อนข้างง่ายครับ ทำให้มีจังหวะน่าเบื่อเล็กๆนะฮะเดาได้ว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแม้ช่วงท้ายจะน้ำตาซึมอยู่บ้างนะกับบทสรุปของหนังแต่ผมว่า บทไม่ส่งเหมือน A Dog's Purpose อะซึ่ง A Dog's Purpose เนี่ยถ้าใครเคยดูเนี่ยโอ้โห บทส่งมามากเลยอะแต่เรื่องนี้แม่งอารมณ์ไม่ได้ส่งแบบนั้นเชื่อว่าผู้กำกับของ A Dog's Purpose เนี่ยเก่งกว่านะเออทำบทส่งได้ดีกว่าเรื่องนี้นะฮะก็นี่คือในเรื่องของตัวเรื่องนะฮะส่วนในเรื่องของนักแสดงนะครับ ชอบหลายๆคนในเรื่องเลยนะฮะคือมีเสน่ห์นะผมว่าโดยเฉพาะพระเอกอย่างโจนาฮอยเออร์คิงนะหล่อเกินฝรั่งอะไรมีลักยิ้มนะฮะโอ้โหเชื่อว่านี่เป็นอาวุธที่ทำให้สาวๆที่ไปดูหนังเรื่องนี้เคลิ้มไปกับหมอนี่อย่างแน่นอนครับหมาน่ารักยังไม่พอเจ้าของยังแบบหล่อแบบนี้อีกอีกคนที่ชอบเลยนะก็คือนางเอกอย่างอเล็กซานดร้า ชิปนะนักแสดงสาวผิวสีสุดฮอตนะฮะซึ่งถ้าใครยังจำกันได้เขาเป็นสตรอมนะฮะใน X-Men Gen สองนะได้ดูหลายๆเรื่องการแสดงของเขาเนี่ยคือผมยกให้นะเป็นนักแสดงผิวสีที่มีเสน่ห์มากหนึ่งคนหนึ่งเลยนะรู้สึกจะเรื่องไซมอน Love Simon อีกเรื่องนะที่เขาแสดงนะฮะแล้วก็ได้เห็นในหลายๆเรื่องหรือเปล่าว่าคุ้นๆหลายเรื่องเลยนะก็ชอบนะสำหรับอเล็กซานดร้า ชิปในเรื่องนี้ก็สวยแล้วก็มาคู่กับพระเอกนะฮะ เออนี่ก็เป็นดาราที่เป็นแม่แรงที่แบบเป็นทำให้เราดูหนังเรื่องนี้ไปได้เพลินๆควบคู่กับเจ้าสัตว์นะฮะส่วนนักแสดงคนอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่โดดเด่นอะไรมากอย่างแม่พระเอกอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่าโอเคนะฮะดีหมดนะครับโดยรวมนะครับสรุปเลยแล้วกันนะฮะภาพรวมของหนังเนี่ยก็เป็นหนังสัตว์หนังหมาที่ดูได้สนุกเพลินๆกับตัวเรื่องไปกับการผจญภัยของเจ้าเบลล่านะฮะที่เขาต้องเจออุปสรรคมากมายกว่าจะได้กลับบ้านนะฮะโอ้โหระหว่างทางเนี่ยใครที่ไม่ได้ดูหนังหมามานานมากเนี่ยไปดูหนังเรื่องนี้ก็น่าจะสนุกแล้วก็ enjoy มี inner ร่วมกับหนังได้ดีนะ หรือคนที่รักหมาเนี่ยก็ไปดูหนังเรื่องนี้ก็น่าจะฟินอยู่เหมือนเดิมแหละใครรักหมายังไงมันดูหนังเกี่ยวกับสิ่งที่คุณรักมันก็ต้องสนุกอยู่แล้วนะคุ้มค่าครับสำหรับผมคุ้มนะเพียงแต่ว่าผมเนี่ยไปเจอ A Dog's Purpose แล้วมันค่อนข้างคล้ายกันนิดนึงคะแนนก็เลยอาจจะตกลงมาเฮ้ยอันนี้บอกนิดนึงนะฮะเสริมนิดนึงหนังเรื่องนี้อารมณ์ค่อนข้าง A Dog's Purpose อย่างที่ผมบอกนะซึ่งจุดๆนี้ใครไม่ได้ดูในเรื่องย่อหรือว่าดูตัวอย่างมาก่อนไปดูหนังเนี่ยเป็นอะไรที่โชคดีมากๆนะฮะมันเป็นตั้งแต่ A Dog's Purpose และที่ว่าตัวอย่างเนี่ยค่อนข้าง มีฉาก spoil เยอะพอตัวนะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมาไปดูเลยมันจะได้แบบมีอะไรลุ้นกับเหตุการณ์ในเรื่องได้มากกว่าคนที่ดูตัวอย่างนะ คนที่ดูตัวอย่างเนี่ยโอ้โหในตัวอย่างมันเผยเยอะทำให้อาจจะดูแบบว่าไม่ได้มีอะไรลุ้นเซอร์ไพรส์ไง อันเนี้ยใครยังไม่ดูตัวอย่างอย่าเพิ่งดูนะครับ คะแนนที่ผมจะให้ล่ะครับ ผมให้ไปเลยแล้วกันหนังเรื่องนี้ เจ็ดเต็มสิบครับ ตอนท้ายเนี่ยโอ้โหดึงอารมณ์ได้แบบใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ด้วยเพลงประกอบที่เปิดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยอบอุ่นอบอุ่น ก็จบแล้วนะสำหรับการรีวิวหนังเรื่องนี้นะฮะ ก่อนจะลาจากกันไป เช่นเคยครับกับยาสีฟันเดนติคอนมี สอง สีให้เลือกซื้อแล้วนะครับ ตอนนี้ สีน้ำเงินสูตรโทโทแคร์ปากหอมสดชื่นนะฮะ สูตรสีเขียว สูตรพลัสแบมบูซอนเหงือกสุขภาพแข็งแรงใครอยากมีสุขภาพฟันแบบไหนหาซื้อได้แล้วตามห้างชั้นนำทั่วไปแล้วก็วัตสันนะครับมี และก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่ donate มาเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ คลิปนี้มีคุณชิสนุพงษ์อิ่มสลับ ยี่สิบ บาท คุณการธีราปิยรัตน์ ยี่สิบห้า บาทครับผม ขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะฮะที่สนับสนุนเข้ามาใครสนใจ donate กันได้รายละเอียดมีใต้คลิปรักทุกคนนะครับ ก็จบแล้วนะสำหรับการรีวิวหนังเรื่องนี้ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่กับการรีวิวหนังเรื่องหน้าบนสไตล์บ้านๆของผมเองไปแล้วครับผม